มาครับของดีของแปลกกับเอิร์ธสดชื่นนี่มันแปลกยังไงเนี่ยมันมะม่วง
มันเป็นช็อกโกแลตข้างใน
ฮะ
ข้างในเป็นช็อกโกแลต
ลูกเหมือนลูกมะม่วงในข้างในเป็นช็อกโกแลตเหรอ
ข้างในเนี่ยผ่ามาเนี่ยเป็นช็อกโกแลตเลยช้อนตักเนี่ยทานเหมือนช็อกโกแลตเลยทาขนมปังได้เลย
ลูกเท่าไหร่
ลูกละ500 บาท
ลูกอะ500
พูดง่ายๆว่าไม่ได้มีตังค์ไม่ได้ไปหาซื้อกินง่ายๆ
อ่ะ อ๋อเหรอ
ทองคำหาซื้อได้ง่ายกว่า
โอ้โห
เดี๋ยววิธีการทาน
วิธีการทานทำไง
ก็คือนี่เราฟังเสียงเราฟังเสียง
ทำอะไร ฟังทำไมอะ
ฟังเสียงเพื่อจะทดสอบมันว่ามันจะ แบบไหนนี่
นี่คือดังป๊อกป๊อกป๊อก
ถ้าดังแบบนี้เนี่ยมันแน่น
แน่นคือ
มันยังไม่แก่
อ๋อแล้วถ้ายังไม่แก่เป็นช็อกโกแลตยัง
นี่ ยังไม่เป็น
แล้วอย่างนี้
เนี่ยมันจะดังก้องก้อง
อันนี้เป็นยัง
เป็นแล้ว
ฮะ
เดี๋ยวเก็บอันนี้นะเก็บลูกนี้
อ่ะ เอาพามุมนี้เหรอเฮ้ย
มุมนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แล้วหมุนอย่างนี้
เฮ้ย เฮ้ย
หมุนอย่างนี้
อุ้ย อุ้ย
หมุนอย่างนี้
ผมลุ้นนะเนี่ยใครลุ้นบอกลุ้นนะ
ครับ ข้างในเนี่ยมันจะไม่มีเยื่อมีใยถูก
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่กล้าเปิดเลยอ่ะผมขอเปิดตรงนี้ได้ไหมเอาแล้วครับมาลุ้นกันนะครับ
นี่ เลย
อันนี้ครับป่ะแล้วเราวิธียังไง
ขั้นตอนแรก
อ่ะ
เราไปใส่ถังข้าวสาร
ใครเข้ามาแล้วขอใจหนึ่งดวงบอกทีเป็น FD จากจังหวัดอะไรนะครับตอนนี้เราอยู่ที่สุพรรณบุรี
บุรีนี่ถัง
แล้วไงต่อ
ข้าวสารเนี่ยมันจะทำให้อุณหภูมินะอุ่น
อุ่น
แล้วเสร็จแล้วของเนี่ยมันจะสุกง่าย
อ๋อ
แล้วก็เอาฝาเนี่ยปิดไว้เฉยๆแล้วก็นับวันที่1
แล้วไงต่อ หนึ่ง
วันที่2
สอง
วันที่3 4 วันผ่านไปเราไปดูเลย
เนี่ย มา
ว่าข้างในเป็นช็อกโกแลต
เปิดเลยเหรอเปิดตรงนี้เลยเหรอ
เปิดเลยเปิดปึ๊บนี่เดี๋ยวเราไปผ่าชิมกันเลย
อ๋อ เฮ้ย
มันจะเป็นเนื้อมันจะนุ่ม
เฮ้ยมันนุ่มแบบ
เดี๋ยวเราผ่าแล้วหมุน
ผมหยิบก่อนดูหน่อยได้ไหม
นี่
เฮ้ย ยังไม่ได้เอาไปบ่ม
ใช่
ผมอยากผ่าก่อนเนื้อเป็นยังไง
ผ่า
มาลองดูเดี๋ยวผมซื้อเองเลยเพื่อเป็นการพิสูจน์ว่ามันเป็นยังไง
นี่เรา เดี๋ยวเราเผื่อเราไปบ่มได้มั่ง
อ๋อผ่าแล้วก็ไปบ่มได้อยู่
ยังไม่
ให้ดูก่อนเนื้อข้างในเดี๋ยววันนี้เอิร์ธขึ้น
เนื้อมันจะขาวเหลือง
ลงทุนซื้อเลยเพื่อให้เป็นพิสูจน์ให้เป็นความรู้ให้ทุกคนได้เป็นความรู้กัน
ใช่แต่อันดับแรกเนี่ย
อ่ะ
เขาจะมีความหอม
อุ้ยหอม พูดพร้อมกันเลยอ่ะ
หอมมาก
หอมเหมือนผลไม้สุกนี่ขนาดไม่สุกยังหอมอันนี้เหรอ
นี่ความหอม
อุ้ยเอ้าดูดิเปิดมาข้างในนี่ก็เริ่มเป็นสีอย่างนี้แล้วนะ
ได้
เฮ้ยหอมมากเลยอันเนี้ยอันนี้คือยังกินไม่ได้
ยังกินไม่ได้
หอมมากจริงๆอันเนี้ยมาดูเม็ดเขา ดูเม็ดเขาสิข้างในมันเป็นใสๆอ่ะ
เนี่ยเม็ดเป็นใสๆ
นี่ขนาดเขายังไม่เนี่ยเขายังหอมมากอันนี้คือยังไม่ได้เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันนะครับเอิร์ธสดชื่นจะมาหาซื้อต้นไม้เข้าสวน
นะ
พาเป็นช็อกโกแลตปั๊บมีที่สวนแล้วเดี๋ยวผมแจกฟรีขอดูก่อนว่าเป็นช็อกโกแลตป่ะ
สร้าง เปิดมา
เปิดเลยนะ
ข้างในจะเป็นสีดำเหมือนช็อกโกแลต
ว้าย
เนี่ ยครับ
เฮ้ย
เนี่ยคำว่าช็อกโกแลต
ว้าย
นี่ มีเม็ดอยู่4 เม็ดหรือ3 เม็ดแต่ตรงเนี่ยเราทานดูเปลือกเขานี่
เฮ้ย
เนี่ยทิ้งเปลือกนี่นิดเดียวแค่เหมือนแผ่นกระดาษ เปลือกนี่เท่ากับแผ่นกระดาษ A4
ผลไม้เปลือกแบบบางมาก
ความ บางแบบกระดาษ A4 อ่ะ
อุ้ย
มันมีความหอม
โว้เกิดมาผมเพิ่งเคยเห็นกับตาครั้งแรกเลยเดี๋ยวผมแคะเมล็ดมาดูหน่อยนะได้ไหม
เป็นใช่ เนี่ยเอาแค่เมล็ดมาวางไว้ตรงนี้
แล้วสามารถปลูกได้ไหมครับพี่เมล็ดอ่ะ
เนี่ยปลูกได้
เฮ้ยนี่ไงเมล็ด
นี่เม็ดมันเนี่ยลูกมันเนี่ยไปเพาะปุ๊บเนี่ยต้นหนึ่ง 400-500 บาท
โอ้ ผมซื้อแล้วผมได้2 เม็ดแล้วนะเนี่ย
เพาะเมล็ดเนี่ยนี่2ต้นนี่2เมล็ดนี่ก็
ผมคุ้มแล้วนะ
เป็นพันแล้ว
เนี่ย
แล้วได้กินเนื้ออีก
วันนี้ ผมคุ้มแล้วนะได้ทั้งเมล็ดไป2เม็ดผมซื้ออันนี้แล้วได้กินเนื้อมันช็อกโกแลตผมยังไม่ได้ชิมนะเดี๋ยวผมจะชิมพิสูจน์ช็อกโกแลตมากเลยพี่อ่ะ
ใช่ ช็อกโกแลตเลยนี่เดี๋ยวค่อยๆเดี๋ยวเอามุมนี้
อุ้ย อุ้ย
ช้อนเข้ามุมนี้เลยปึ๊บ
อุ้ย อุ้ย
ปึ๊บให้บางๆหน่อย
อุ้ยมันแบบโอ้โหแล้วผมอยากให้ดูแป๊บนึงนะพี่นะ
นี่ นั่นแหละ
เนื้อมันอะไอตัวเปลือก
เนื้อทั้งหมด
ไอตัวเปลือกอะบางมากๆเลยอะ
บางเหมือนแผ่นกระดาษเลยอะ
แล้วผมจะตักช้อนออกมาเนี่ย แล้วเอาอย่างนี้เลยนะขึ้นอย่างนี้เลย
นั่นแหละไม่มีเยื่อมีใยไม่มันไม่เหมือนส้มอันนี้มันเป็นเนื้อแบบช็อกโกแลตเลย
โอ้โหมันเป็นเนื้อล้วนๆเลยอะ
เนื้อล้วนๆอ่ะ
เรายังไม่ได้ลองชิมข้างในเป็นไงแล้วสีมันดำสวยน่ากินมาก
ตักใส่ปากเนี่ยเราให้อมนานๆให้รับให้ลิ้นน่ะให้ต่อมรับลิ้นน่ะ
โอ้ยสี อ่ะ โอ้
รับรู้ความรู้สึก ว่ามันเป็นรสชาติเหมือนช็อกโกแลตจริงๆไม่มีเป็นใยไม่มีอะไรทั้งหมดเลย
แล้วมันไม่มีแบบเยื่อใยจริงๆอ่ะ มันคือเนี่ยผมขอบีบให้ดูเลยเสียดายนะ
บีบเลยนะ
มันคือเนื้อช็อกโกแลตแบบ
ช็อกโกแลต
ดูดิเนื้อมันเป็นช็อกโกแลตมากกำลังเอาผลไม้เข้าสวน
เอาผลไม้แปลกไปปลูก
ก็มาอุด ทุกผลไม้ที่ก็ไปถ่ายเนี่ยจะมีอยู่ในสวนเราชื่นแล้วพอมันออกผลผลิตเนี่ยผมจะเอาผลผลิตทางการเกษตรมาแจกฟรีแต่ตอนนี้ผมขอชิมก่อนนะ
ชิมเลย
หุ้ย
อมนานๆอมนาน
มันเท่มากต้องอมนานๆเนาะกินทีคำใหญ่ไหม
คำใหญ่นี่เรา
คำใหญ่เลย
ชิมนานๆให้ลิ้นมันรับรู้ความรู้
น้ำลายไหลเลยอะ
รสชาติก่อน
อ่ะคุณเคยเห็นไหมคุณบอกผมนะลูกเท่าไหร่นะ
500 บาท
500ผมจ่ายพี่เลยไม่อั้นวันนี้ไม่ใช่จ่ายแค่500ด้วย จ่ายไปเลย 2,000 พี่ 2,000 เลย
ขอบคุณมากคุณเอิร์ธนะ
ครับขอให้ขายดีนะพี่นะ
ขอให้คุณเจริญรุ่งเรือง
ผลไม้แปลกข้างในเป็นช็อกโกแลต
ข้างในเป็นช็อกโกแลต
ลงช่องเอิร์ธครับ
นานๆนานๆค่อยๆทานของอร่อยของแปลกเนี่ยห้ามกลืนเร็ว ถ้ากลืนเร็วเนี่ยมันจะเสียรสชาติ เพื่อสุขภาพจริงๆคุณเอิร์ธเนี่ยเป็นคนที่โชคดีมากได้ทานผลไม้ชนิดนี้เพราะว่าเป็นเงินซื้อไม่ได้เพราะในเมืองไทยเนี่ยถือว่ามีน้อยมาก น้อยส่วนมากที่จะมีลูกในเมืองไทย
พี่มีกี่ต้น
ก็หลายอยู่พอสมควร
เอา
ได้ เดี๋ยวพี่
ผมเหมาพี่มาเลยดีกว่า
ให้เอิร์ธไปปลูกในสวนบ้าง
แล้วเดี๋ยวนี้ ไม่ให้เลยผมซื้อเลยของซื้อของขายต้องอุดหนุนกัน
ขอบคุณ
ส่วนผมมีต้นเนี้ยปลูกเรียงกันเลย
ครับ
ผมจะซื้อจากที่เนี้ยเอาอร่อยแบบนี้เลยไหม
อร่อยอย่าง นี่ไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่เป็นนี่ดูที่โคนมานี่ไม่มีอะไรที่จะเป็นใส่เป็นอินทรีย์
ได้เอิร์ธชื่นมีต้นนี้เรียงเรียงกันอยู่มีอ้อยไข่เรียงเรียงกันอยู่มีผลไม้ฝักไอติมแล้วก็มีใบที่เป็นวุ้นมีอยู่ทุกอย่างที่เอิร์ธไปไทยมีอยู่แต่อันเนี้ยผมขออนุญาตป้อนตากล้อง
โอ้โห ได้ ลอง
หูตากล้องคุณมาหูย
เอาเหอะมันเป็นผลไม้ที่แปลก
แล้วเนื้อช็อกโกแลตแล้วผมบอกให้นะเยื่อใยมันผมยังไม่ได้บอกรสชาตินะเดี๋ยวผมจะบอกรสชาติให้ไม่มีเยื่อมีใยอะไรทั้งนั้นเลยอ่ะ คือมันเป็น นุ่มๆลงตัว มากๆอ่ะ
ซื้อทองคำนะไปที่ร้านทองแป๊บเดียวแต่ไอ้ต้นเนี้ยเอิร์ธขับรถมา300กว่ากิโล
เพื่อมากินนะผมอ่ะ
เพื่อจะมาชิม ผลไม้แปลก
แล้วผมจะป้อนตากล้องครับแล้วคุณอมนานๆครับตากล้อง <laughs> ชอบ
เดี๋ยวพี่ชิมก่อน
ผมชอบไม่รักจริงผมไม่ให้คุณกินนะ
พี่ชิมก่อน
ไม่รักกินคุณชิมเลยนี่เขายังอดใจไม่ไหวอ่ะ
ว่า อร่อยกว่า
พี่บอกว่าสุดยอดอร่อยกว่าที่พี่เคยผมกินแล้วดันเอาลูกอร่อยสุดไหมผมคุณรู้สึกไง หวาน
มันหวาน
หวาน
มันหวานนุ่ม
คือความแบบรสสัมผัส
เดี๋ยว
อะไรพี่
มันละลายในปาก
นุ่ม
มันไหลพอเราใส่ปากมันเนี่ยมันไหลวิ่งเข้าคอเลยอ่ะ
มาดูดิ มาดูดิ
ลองชิมใหม่เนี่ยมันจะไหลวิ่งเข้าคอ
ชอบเลยอ่ะอันเนี้ย หวาน
ไหลเข้าไปเลยในคอเลยปุ๊ด ไม่ต้องเคี้ยว <laughs> แปลกจริง
มันหวานมันหอมมันมัน กินเข้าไปในหวานมาก่อนนะอันเนี้ย
หวานหวานนำ
ต้นเนี้ย หวานจริง ต้นเนี้ยหวานจริง
หวานนำเลยอะ
มันหอมมันหวานมันมันแล้วมันเป็นกลิ่นที่เฉพาะตัวของมันจริงๆผมชอบมาก
แล้วต้นนี้ มีข้อเด่นอีกหนึ่งอย่าง
คือ
15 ใบ
ยังไงไม่เข้าใจ15ใบแปลว่าอะไร
มันเป็นชาจับเลี้ยงเลย
รสชาติอะนะ
รสชาติชาจับเลี้ยงแล้วหอมเหมือนที่เราทานลูกเนี่ย หอมมากๆ
อร่อยมากเลยชอบมากใครที่ชอบกินผลไม้มันๆน่ะคุณมาเลย หวาน
หวานมัน
มัน หอมกินไปแล้วรู้สึกหอมอ่ะ
เป็นผลไม้
เวลาพูดถึงช็อกโกแลตใช่ไหมรู้สึกว่ามันต้องขม แต่มันไม่ได้รสชาติเหมือนช็อกโกแลตนะแต่เนื้อสัมผัสทุกอย่างเหมือนช็อกโกแลตมันนุ่มมันละมุนแต่ผมเห็นว่าภาพมันฟ้องได้แล้วว่ามันนุ่มมันละมุนมากๆอ่ะ
มันละมุน
สำหรับผมผมรู้สึกดีมากๆที่ได้กินอันเนี้ย
เอิร์ธเนี่ยได้ทำให้คนทั้งประเทศเนี่ยรู้จักต้นนี้
ปลูกต้นไม้ปลูกไปเถอะได้ทั้งร่มเงาได้ทั้งอากาศที่ดีแล้วก็ได้กินของอร่อยๆแบบนี้ถูกใจอ่ะชอบมากๆผมเป็นคนที่ชอบกินผลไม้และมันๆอยู่แล้วไงอันดับหนึ่งในหัวใจอ่ะทุเรียนอะโวคาโดมันๆเหมือนกันมันๆอ่ะมันหอมอ่ะ
มันหอมแล้วก็มีรสชาติหวานมัน
ผมพูดเลยว่ากินแล้วรู้สึกยังไงสดช
ชื่น
ื่นสดชื่นจริงๆแล้วเนี่ยห้ามใจมากๆเพราะว่าทั้งสวนตอนนี้เขาก็มีลูกเดียว
ลูกเดียวที่แก่
ที่พร้อมทานอ่ะเพราะฉะนั้นวันนี้ผมอยากจะกลับเอาไปฝากที่บ้านนะครับคุณพ่อคุณแม่คุณอามแล้วก็ทั้งคนในบ้านนะ5-6
ที่พร้อมแก่
คนให้เขาลองได้สัมผัสดู
คนละหน่อยคนกันเองอยู่แล้ว
อ๋อคนกันเองแล้วก็เลยคนกันเองเลย
คนกันเองชิมกันเอง
<laughs> คงโอ้โหโหพอยิ่งใส่ยิ่ง
ความหอมสีมันเมื่อกี้เราทานลูกผลมันสีมันเป็นช็อกโกแลตนี่ที่เราต้มมาก็สีเป็นช็อกโกแลตเลยแล้วกลิ่นก็เป็นช็อกโกแลตด้วย
แบบไม่ปรุงนะของผมนะเอาชนมาครับ
ลงท้อง
โอ้ยคือมันหอมแบบจับเลี้ยงรสชาติมันอาจจะไม่ได้มันเป็นรสชาติบางๆหอมๆเหมือนกินชา
เรา
ใส่น้ำผึ้งแล้วมันอร่อยเพราะมันมีรสชาติหอมหวานน้ำผึ้งไง
อร่อย หวานความหวานได้มาจากน้ำผึ้งต้น
ต้นอะไรต้นอะไร
พลับช็อกโกแลต
อ๋อ
ต้นเนี้ยนะที่เราทานกันมาแล้วคุยกันมาเนี่ย
อันนี้ผมอุดหนุนพี่เขาไปแล้วนะซื้อไปแล้วด้วย
ใช่
แพ็บ
พลับช็อกโกแลตเป็นพลับประเทศเม็กซิโก
เอาเหรออ๋อนี่พี่ก็ทำไว้แบบนี้ค่ะอย่างเงี้ยนะ
เป็นพืชฤดูร้อนเขตอากาศร้อนปลูกได้เลย
แล้วกี่ปีได้กินผล
ปีที่สองเนี่ยเริ่มออกดอกติดผล
เนาะแล้วอย่างงี้พี่กี่ปีแล้วอย่างเงี้ย
เนี่ยอย่างต้นนี้นี่ปีเศษๆนี่ตอนกิ่ง
เดี๋ยวนี้นี่พิเศษเหรอ
ปีกว่าๆเนี่ยตอนกิ่ง
ตอนกิ่ง
มันเป็นผลไม้ที่มันติดผลง่ายแล้วโตไวเราฟื้นดินนะ1 เมตรคูณ1เมตรลึกไป30เซนแล้วก็วางไว้เอากระถางเนี่ยออก
อ่ะ อ่ะ ออกก่อน
เอาออกแล้วก็เอาเสร็จแล้วเราก็ทำดินที่เราฟื้นไว้1เมตรเนี่ย
อ่า
เราก็พรวนขึ้นมาหุ้ม
อ่า
เราไม่ต้องฝังลงไปลึกเพราะต้นนี้ไม่ชอบฝังลึกให้รากมันเดินอากาศด้วย
อ๋อ อารมณ์แบบทุเรียนอย่างเงี้ย
ถูกแล้วเสร็จแล้วเราก็เอาดินข้างๆที่ข้างที่เมตรอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วก็มาหุ้มเขาแล้วก็ทำแอ่งรอบข้างนี้นิดหนึ่งเพื่อเอาไว้ขังน้ำ
อ๋อ อ๋อ
ให้มันละลายสสารอาหาร
อ่า
สัก10 นาทีแล้วก็แห้งไป
อ๋อ อ่า
ถ้าเกิดเราไปทำเป็นจอมปลวกเนี้ยน้ำมันจะวิ่งออกข้างมันไม่เข้าที่โคน
อ่า คือเอาให้มันมีน้ำ
หล่อเลี้ยงรากมั่ง
อ่ะครับ
ให้วิ่งไปหารากแล้วก็ผ่านไป
แล้วไงต่อ
แล้วเสร็จแล้วเนี่ยเจ้าต้นพับเนี่ย
อ่า
เขาจะโตวันโตคืนแตกใบอ่อนตลอดเวลา
อ่า
ไม่ยอมหยุดแล้วใบของเขาเนี่ยจะไม่ทิ้ง
อ๋อ
คุณลองดูเนี่ย
อ๋อเนี่ย
เขาไม่ทิ้งใบมันเป็นไม้ที่ อยู่ใกล้บ้านดีมากเพราะว่ามันไม่ต้องฉีดยา
ลูกอ่ะมันจะแตกต่างกันนะ วันนี้ที่ผมกินน่ะลักษณะมันจะคล้ายๆลูกมะม่วง
คือ
แต่ทรงเนี้ยมันจะเหมือนพวกมะเขือเทศ
ทรงลูกเนี่ยบางต้นเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกัน
อ๋อ
อาจจะเป็นลูกแบนหรือลูกทรงโอ
อ๋อ วันนี้ก็เราชื่นสนุกมากจริงๆ การให้ที่ดีที่สุดคือการให้ความรู้และให้ปัญญา สิ่งที่สำคัญคือการยืนบนลำแข้งลำขาของตัวเอง ตอนนี้เอิร์ธสดชื่นหาเรื่องราวเกี่ยวกับต้นไม้มาให้คุณดูเพราะว่าตอนนี้เอิร์ธสดชื่นจะทำสวนแล้วถ้าผลผลิตออกผมจะเอาไปทางการเกษตรเอาไปแจกฟรี ทุกคนสามารถช่วยเหลือสังคมสิ่งรอบกายได้นะครับ คนละเล็กคนละน้อยทำเท่าที่ทำได้ทำเท่าที่ทำไหวทำปัจจุบันให้ดีที่สุด รู้เหตุรู้ผลรู้ตนรู้ประมาณรู้กาลเวลา ส่วนตรงไหนเอามีผลไม้แปลกๆมีต้นไม้แปลกๆหรือว่ามีต้นไม้อะไรอยากให้เอิร์ธอุดหนุนเพราะว่าตอนนี้เอิร์ธหาต้นไม้อยู่ สามารถเขียนแนะนำเข้ามาได้เลย
เป็นต้นแบบนี้เรารากเต็มแบบนี้ นี่ครับแข็งแรงพันไม้ต่างๆ จากร้านเสริมทรัพย์พันไม้ บ้านเลขที่ 8 หมู่ 4 ตำบลวังลึกอำเภอสามชุก จังหวัดสุพรรณบุรี เบอร์โทรศัพท์ 0812797611
ขอให้พี่เสริมทรัพย์ขายดีนะครับวันนี้
ขอบคุณมากขอบคุณ
มาอุดหนุนกันแล้วก็อุดหนุนด้วยโปรโมทให้ด้วยสำหรับวันนี้ขอให้ทุกคน
สดชื่น